ครับ ลูกนี้เดี๋ยวไปใส่ใน Ford Everest นะครับ ตัวนี้เป็นแบตของ FB S Series รุ่น เอส แปดสิบห้า LN4 หรือ DIN แปดสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นแบตขั้วจม ก็ใส่ในพวกรถ Ford นะครับ อันนี้จะไปใส่ใน Ford Everest เดี๋ยวเราติดสติกเกอร์ประกัน รุ่นนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เป็นขั้วซ้ายบวกอยู่นี่ลบอยู่นี่ CCA ค่อนข้างสูงนะครับ CCA ประมาณ พัน CCA นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ช่างไปติดตั้งให้ลูกค้าถึงถึงที่นะครับตัวนี้ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นแบตที่ดีรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ CCA สูงมากๆประมาณ พัน CCA นะครับ เดี๋ยวไปดูกันติดตั้งใส่ในรถ Ford Everest กันนะครับ เล็กโทรถามเขาแล้ว
ถามแล้ว
อันนี้ใส่ Ford Everest มีประแจบล็อกไปนะ
มีครับ
เออ ราคาพี่แจ้งไปแล้วนะในไลน์เออครับก็ไปใส่ในรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไปใส่ในรถ Ford Everest นะครับ ก็เป็นรถคันนี้นะครับ ลักษณะการวางก็คือใส่เต็มช่องเลยนะครับ ตัวนี้ เป็น FB S Series รุ่น เอส แปดสิบห้า LN4 หรือว่า DIN แปดสิบห้า นะครับ ตัวนี้ CCA สูงนะครับ ประมาณ พัน CCA เลยนะครับ รุ่นนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้ใช้ให้ช่างวิ่งไปใส่ระยะทางประมาณ ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยดีนะครับ